วันนี้จำเป็นจะต้องกลับร้อยเอ็ดเพราะว่ามีภารกิจนะคะมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปทำมีพี่มาส่ง เน้นว่าพี่นะคะทุกคนคิดว่านี่เป็นแฟนกันแล้วแต่แบบเนาะ เราจะตีชิงกันไม่ได้หรอกซึ่งรถติดมาก
มีวิ่งอ่ะวันเนี้ย
วิ่งแกวิ่ง ตอนนี้เราก็เช็คอินทันนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารประกาศครั้งสุด
สวัสดี วันนี้ไปทำหน้าที่ของเรานั่นก็คือ <laughs> การเกณฑ์ทหาร นะคะตอนนี้โยก็อายุ 21 ปีแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็จะมีกระบวนการยังไงบ้างค่ะไป
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสาร
อยู่บนรถแล้วนะคะตอนแรกพ่อก็อยู่ด้วยกันที่กรุงเทพมาแหละแต่ด้วยความที่นางอยากกลับบ้านนางก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะนี่เราก็มุ่งหน้านะคะกลับบ้านเพื่อที่จะไปเตรียมตัวไปเกณฑ์ทหารพรุ่งนี้เช้าเพราะต้องไปหลายคนเนอะ ไปกันพ่อแม่นี่แหละแต่เมื่อกี้บนเครื่องอะแอบเห็นผู้ชายคนหนึ่งหล่อนะ แอบเตาะด้วยสายตาไปแล้วหนึ่งแมท บางคนรู้ว่าโยมีพี่ชายอย่างเงี้ยเขาจะถามว่าหล่อไหมก็เนี่ยตามที่เห็น พี่กับโยเนี่ยห่างกันรอบหนึ่งอะค่ะ12 ปีส่วนอันนี้ก็เป็น น้องฝาแฝดที่ล่วงลับไปแล้ว เมนูที่จะทำต่อไปนะคะเป็นเมนูที่โยชอบมากตั้งแต่ตอนเด็กๆที่เนี่ยเขาเรียกแบบมะม่วงใบบกเนาะก็คือเหมือนเอามะม่วงข้าวเหนียวแล้วก็มะม่วงต้องเป็นลูกเล็กแบบเนี้ย ตอนเด็กๆอ่ะหนูชอบวัวมากเลยนะจะมีป้าคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงวัวเยอะมากแล้วนี่ก็จะแบบว่าชอบพาวัวแบบไปนา มีเห็นไหมมันเชื่องมากเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วเนาะก่อนนอนโยก็ทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะเพิ่มความละมุนให้กับตัวเองเดี๋ยวเราก็จะกินฟิโลเน่นะคะ2 เม็ดก่อนนอนเนาะมันก็จะเป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะคะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ Good night.
นี่เราก็จะมาเชียร์แฟนเกณฑ์ทหารกันนะคะ เดี๋ยวไปยื่นเอกสารให้แฟนก่อน
เห็นบอกว่าไปอะไรนะเป็นมิสทิฟฟานี่เหรอปีไหนครับเนี่ย
ปี 2017 ค่ะ ปีล่าสุดนี่แหละ
ชนะเลิศเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็มาเจอเพื่อนที่เกณฑ์ทหารด้วยกันนะคะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่ากินฟิโลเน่ด้วย
ปีแรกอ่ะหนูไม่ผ่านเพราะหนูยังไม่มีนมก็เลยบอกว่าแต่หนูเป็นประเภทที่สามให้หนูมาใหม่พอดีพี่นัทบอกว่า ลองดูไหมสาวประเภทสองอ่ะกินฟิโลเน่อาจจะดีหนูก็เลยลองกินดู อันเนี้ยหนูกินแค่6 เดือนนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
ขึ้น ขึ้นจริงๆพี่โยอันนี้ให้พี่โยดูได้เลย
แล้วก็มาปิดปีที่2นะคะ แล้วก็
ปีที่สองก็
ตรวจแล้วผ่านไหม
ผ่านค่ะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่แบบว่าจ้างมาหรือแบบว่า
ต้องผมยาวเลย จริงๆ
นี่นะคะ คือเขากินจริงๆ ตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนายกก็จะได้ ตัวนี้มา อันนี้คือใบที่เขาแบบว่ารับแล้วก็กลับบ้านนะคะ เขาจะบอกว่าผลการตรวจก็คือเป็นเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วกับภารกิจทำหน้าที่ไว้ติดตามบล็อกหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย